สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดิน 20 ไร่ 2 งาน 23.6 ตารางวานะฮะ อยู่ที่บ้านใหม่เจริญ ตำบลเมืองชุม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายลูกค้า แปลงนี้นะฮะ ห่างจากถนน 1173 นะฮะ เข้าซอยมาประมาณ 300 เมตรนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นที่เนินผสมที่นาเล็กน้อยนะฮะ ลักษณะที่เนินก็อยู่ประมาณ 70% นะฮะ นอกนั้นก็จะเป็นที่ราบนะฮะ ที่ราบเป็นที่นา แล้วก็บ่อปลานะลูกค้านะ ลักษณะรูปแปลงก็จะเป็นรูปตัว L ตามที่เราแนบให้ดูเลยนะฮะ ตามผังแบบนี้เลยนะฮะ วิวรอบข้างก็จะเป็นวิวดอยนะครับลูกค้า เป็นวิวดอย แปลงนี้ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ 24 กิโลเมตรนะฮะ ห่างที่ว่าการอำเภอเวียงชัย 8.5 กิโลเมตรนะฮะ ได้ทำการให้คนเช่านะฮะ คนเช่าปลูกสับปะรดนะลูกค้านะ ลักษณะเป็นพื้นที่เนินนะฮะ และมีบ้านสวน ต้องรีโนเวทนะลูกค้านะ บ้านสวนนี้ต้องรีโนเวท เป็นบ้านของคู่สามีเป็นชาวต่างชาติภรรยาเป็นคนไทยนะลูกค้า ก็คือวันนี้ที่เรามาผู้ดูแลเอากุญแจบ้านไปหมดเลยนะฮะ ก็วันนี้เราจะเดินดูรอบๆนะลูกค้านะเขาเน้นขายพื้นที่นะฮะ เน้นขายพื้นที่แถมตัวบ้านนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่10 ล้านบาทถ้วนนะลูกค้านะ10 ล้านบาทถ้วนนะฮะขายเหมายกแปลงนะฮะ20 ไร่2งาน23.6 ตารางวารั้วรอบขอบชิดนะฮะ ล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะฮะลูกค้านะ เฉลี่ยต่อไร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ486,000 บาทนะฮะ 486,440 บาทนะฮะ หลังคาบ้านนี่เขาทำอย่างดีเลยนะลูกค้านะ มุงด้วยกระเบื้อง SCG นะฮะ CPAC นะฮะ ตัวบ้านก็จะเป็นไม้นะฮะ เมื่อก่อนน่าจะทำเป็นบ้านสวนนะฮะ ทำเป็นบ้านสวน ตอนนี้ปล่อยทิ้งมากี่ปีแล้วครับป้านี่
8 ปี
ปล่อยทิ้งมา8 ปีแล้วลูกค้า ไม่มีคนดูแลเนาะมันมีใครเป็นใครตายก็ครับเดี๋ยวนี้
ไม่มีบ่มีใครเป็นใครตายสักอย่างอ่ะ
ก็เจ้าของเปิ่นไปอยู่ไหน
เจ้าของเปิ่นไปอยู่กรุงเทพ
เจ้าของไปอยู่กรุงเทพนะลูกค้านะ
ประวัติดีมากเลยบ้านหลังนี้
ปลูกผลไม้รวมด้วยนะลูกค้านะมีลิ้นจี่นะฮะ ลิ้นจี่ลำไยมะม่วงนะฮะ
มะยงชิดมะม่วง
ผลไม้รวมเยอะอยู่เนาะฝั่งนี้เนาะ
เยอะ มีลิ้นจี่ลำไยมะม่วง
ก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะลูกค้านะแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะมีอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ไฟฟ้าถึงหมด
ก็เป็นรูป เป็นเนินสวยอีกแปลงหนึ่งนะลูกค้าเป็นเนินสวยอีกแปลงหนึ่งห่างชุมชนก็ประมาณ50-60 เมตรนะฮะเป็นที่ติดกับชุมชนนะท้ายชุมชนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะฮะ ตรงนี้ลักษณะเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านนะฮะ ได้วิวเขานะลูกค้านะมองไปทางไหนก็ได้เป็นวิวเขานะฮะ
มีเขาทุ่งนาภูเขา น้ำนี่แบบเคยแห้งเลยน่ะ
น้ำอันนั้นสระนั่นอยู่เขตนี่ก็
อยู่เขตของเฮาหมดเลย
สระนั่นนะสระใหญ่นะ
ครับแม่นหมดเลยไปถึงปุ่นอ่ะ
เป็นกี่ลูกครับนะสองลูกอะ
สองลูก
สระน้ำท้ายแปลงสองลูกนะลูกค้า
น้ำไม่เคยแห้งตลอดปี
อันนี้เป็นเจ้าจะได้ครับ
เออเป็นปีอ่ะ
เป็นปี เช่าปลูกสับปะรดเป็นปีนะฮะลูกค้านะ รั้วลวดหนามนะฮะรั้วลวดหนาม
ข้างนอกมี ตอนแรกลูกก็จะขึ้นมาพัฒนาแล้วก็มาอยู่ค่ะ ที่นี่ลูกก็คือได้ไปเมืองนอก ไปไหน
เป็นแก่แล้วครับเป็นอยากขาย
เกษียณละ
มีอายุเนาะเกษียณเนาะ
ลูกก็เป็นหมอ เกษียณอายุ ไปซื้อจากอีน้องอยู่ ไอ้คณะฝรั่ง
ตั้งแต่ขึ้นมานี่ก็เป็นเนินหมดเลยเนาะ
เป็น
ลูกค้าทางเข้านะฮะ ลักษณะเป็นเนินกลมๆเลยนะฮะ
ไอ้
สลับที่ราบลงไปนะ
สามารถไอ้เอารถรอบนี่ได้รถปิกอัพรอบสวน
มีทางส่วนตัวเนาะวิ่งรอบได้นะครับเนาะ
วิ่งรอบสวนได้เลย
มีทางส่วนตัวนะฮะรถวิ่งรอบสวนได้นะฮะทางส่วนตัวก็เป็นแบบนี้นะลูกค้านะ ก็ท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ